โอเค อันนี้เรานั้นต้องทำให้เรานะเป็นพระราชาให้นานที่สุดโอเค ซึ่งการเป็นพระราชานั้นไม่ง่ายเลย มันก็เลยมันก็แหลกตลอดโอเค ขึ้นไปให้สุดเฮ้ยไม่อยากได้หมุนนี่เลยอ่ะ หมุนนี้
ฟ้าร้องฉ่ำ
เป็นแบบเป็นโหมดที่ ยากสำหรับผม สำหรับคนอื่นก็ยากเหมือนกันนั่นเนี่ยขนาดวิ่งหนีพระราชายังวิ่งหนียากเลย ดูดิโคตรเยอะ แล้วแบบนี้คนเล่นตั้ง40คนได้เลยนะ
ดาดา
แต่เซิร์ฟนี้เล่นได้แค่ แต่เซิร์ฟนี้มีอยู่แค่20คนเอง แต่ผมเดานะ20คนอะไม่30ถ้า30ก็ แล้วแต่ คงไม่ถึง40หรอกมั้ง เห็นคนขนาดนี้ รู้สึกว่าคนน้อยนะแต่ว่าถ้ามาที่พระราชา รู้เลยคนมันเยอะมากเลย คนมันเยอะมาก และนี่คือโผล่มาโอ้โห ไม่อยากได้อันนี้จัง โอ้ยก็ถามจริงว่าในนี้เรามาถึงคนทำไมมันชอบเหลือเกิน โอเคเอาไปจัดไปเลย แบบ ด่านที่แบบ ครับผมมันนี่นู่นนี่นั่น มันอาจจะเป็นด่านแบร์ก็ได้ ด่านนี้แบร์ โอเคแล้วเรามาดูกัน ทางแยก3ทางแยก4ทางแยกทางแยกคือวิ่งหนีไปนู่นนี่นี่นั่น
ไลพูดคุย
โอเค โอ้ทุกคนเขาชอบการติดเชื้อแฮะ
พูดคุยคุย
นั่นแหละติดเชื้อเขาก็ต้องเอากันติดเชื้อวิ่งหนีพวกซอมบี้ได้แต่คุณคิดไหมไอ้ตรึงไอ้คำว่าตรึงหรือเรียกว่า
คุย
ไอ้น้ำแข็ง นั่นแหละคือมันจะมีไฟเป็นน้ำแข็ง นั่นแหละไอ้ไฟไอ้แบบพอเป็นโหมดนั้นอ่ะคือไอ้พวกฝ่ายน้ำแข็งอ่ะมันจะเดินตามแบบเป็นกลุ่ม แต่ว่าซอมบี้อ่ะมันเดินตามแบบละเวนเลยอ่ะเดินตามแบบละเวน คือก็งงนะเดี๋ยวก่อนทำไมมันแตกต่างกันมันก็เหมือนกันไม่ใช่หรอ ก็งงนะมันเหมือนกันไม่ใช่หรอ มันเหมือนกัน โอ้โห คนเราคิดได้ไงวะ เอานักวิ่งโอเคนักวิ่งโอ้เรียกว่าวิ่ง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  วิ่งอย่างเดียวชีวิตเนี้ยวิ่งอย่างเดียว วิ่งอย่างเดียว นี่ เอ๊ะ โอเค
แกล้งไม่ให้กินด้วยแล้วได้
เฮ้ยเฮ้ย เออ ถ้าอยู่ในท่อนี่คงไม่ได้แล้วมั้ง แค่ดูแค่นี้ก็คง รู้แล้วแหละเข้าไปปุ๊บจะโผล่มาที่ บ้าน นั่นไง ไม่อยากสำรวจให้อยากสำรวจให้อ่ะ
กิน KFC
ซอมบี้มันไม่เยอะมากท่านยิ่งหลังๆบอกเลยซอมบี้เยอะมากๆแน่นอน เชื่อผมได้เชื่อผมได้100 ล้าน%โอเค ผมก็เล่นแบบนี้มานานมากแล้ว ไม่ได้นานเลย แค่3 วิเองเฮ้ย3 วัน 4-5 วัน แล้วพวกมึงเป็นอะไรกันเนี่ย นี่เขาโดดแบบยืนอย่างนี้ ผมก็เคยเป็น ก็คือมันต้องเดินแล้วมันก็ต้องกระโดด คือเขายังไม่รู้ไง มันต้องอยู่นิ่งๆแล้วก็
ศพมันอ่ะมันนุ่มๆเว้ย
ว่ะ ไอ้ด่านนี้มันก็ไม่เหมือนกับอีเวท กับมันนี่มันแทบต่างกัน โดยสิ้นเชิง ต่างกันโดยสิ้นเชิงมากๆโอเค ไม่วันที่สู้วี วิ่งหนีเอาตัวรอด ในจักรวาลซอมบี้ ซอมบี้อยู่ไหน ซอมบี้อยู่ไหนอ้าวแล้วเดินวนทำไมเนี่ย โอ้โหซอมบี้เต็ม โอ้ my god โอ้ my god ผมวิ่งหนีก่อนนะผมวิ่งหนีผมไม่สนอะไรทั้งนั้นขอแค่เจอสีเขียวแล้วก็วิ่งก็พอ นี่ ยังไงสไลด์อย่างนาน นะสไลด์ อะไรครับอะไรครับคุณซอมบี้อะไรครับ ไหนว่าซอมบี้โอ้โห กี่นี่เห็นเป็นฝูงเลย โอ้โหสไลด์โอ้ตามซอมบี้ไปครับ โอ้โหนี่ อุ้ย ถ้าแหลกผมจะเดินช้าแล้วมันวิ่งเร็ว อุ้ยอย่าครับซอมบี้อย่าครับคุณซอมบี้ ผมไม่รู้ ไว้ชีวิตผม ไว้ชีวิตผม โอ้ไว้ชีวิตผมเถอะโอ้โหไอ้หมวกแดงก็มาด้วย มาฝูครับผม มาฝูครับ เอ้ากูแดกเกินกลายเป็นซอมบี้ โอ้ยก็นึกว่าจะมันแบบวิ่งหนีฝูงประชาชนซอมบี้อย่าง FC เฮ้ยไม่ใช่ละ มึงอยู่ไหน ซอมบี้ก็ขึ้นได้เว้ยซอมบี้มีสมองนี่คือด่านซอมบี้มีสมองจักรวาลซอมบี้มีสมองมันกับมนุษย์ ตัวติดเชื้อ ควบคุมอะไรไม่ได้แต่มีสมอง
ไม่ได้แดก KFC ครับเดี๋ยวผมตักให้ดูไปก่อน
โอเค อ้าวทำไมไม่กระโดดวะ หรือว่าโดนสีส้มอยู่ อะไรโอ้โหมันไม่ฟัง อ่ะไอ้ด่านนี่แหละโอ้โหพูดมาก็ได้เลย อ่ะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวก่อนนะ ด่านนี้เขาก็เดินไปเป็นกลุ่มหรือว่าเดินแยกกัน เดี๋ยวลองดูเขาแยกกัน ไอ้กูนี่เกลียดเสียงรถบรรทุก10 ล้านเหลือเกิน10 ล้านล้อ เฮ้ยเสียงโคตรดังดีแต่สามชาติยังไม่ได้สามชาติเลย โอเค อือหืออือหือ อือหือ ดึง คือ ผมอะเป็นคนไทยแล้วเนี้ยโรบอกมันแปลให้ แบบที่แปล เป็นภาษาไทยได้ แปลกๆแต่ก็อย่าดูถูกเขาเถอะเขาอุตส่าห์แปลให้ มันก็เดาๆเองแหละแค่เห็นรูปก็เดาได้แล้วว่าคืออะไร
ดูปิดคลิปหน่อยเร็ว
เออนั่นแหละนั่นแหละโอ้ซอมบี้โอ้ซอมบี้โอ้โห หลบได้มัน
เกมซูเปอร์สตาร์ไมน์คราฟเอเอียน
คือถ้าผมโดนผมบอกเลย
มันคือไมน์คราฟเอเอียน
วันทันคิวอ่ะมีโอกาสแค่สูงมีโอกาสน้อยกับสูง
มันไม่ใช่ไมน์คราฟเอเลียนมันคือไมน์คราฟเอเอียน
ว่าแล้วน่าจะได้เป็นอะไรเฮ้ยคุณอย่าทำร้ายประชาชนผมอย่าทำร้ายผม
หัวซบ ยา
ดีแน่ดูดิกูกระโดดสูง กระโดดสูงกระโดดสูงแล้ววิ่งหนีวิ่งหนีต่อ ผมไม่ช่วยใคร ผมขอโทษด้วยคนที่ติดเชื้อแล้ว เดี๋ยวผมช่วยให้ผมคือพี่น้องประชาชน นี่อะไรเดี๋ยวผมช่วยให้ ผมไม่อยากตายแล้วคุณ นี่ก็ขอโทษครับ ขอโทษขอโทษครับ ผมผิดเอง ที่ทำให้พวกคุณนั้นหัวร้อนกับผม แต่ผมขอโทษด้วยที่โอ้ยเชี่ย มึงที่ไหนเนี่ยคือใครเนี่ย โอ้โหโชคดีนะมันมีคนมาล่อให้ผม เฮ้ย
เป็นปีกไก่ทอดปีกไก่ทอด
นั่นแหละ ที่ไหน ไปทางนั้นอ้าว
ทอดทอดทอด ไก่ทอดไก่ทอดไก่ทอดโมโลนาตาโต
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นักวิ่งนักวิ่งกลับมานักวิ่งแล้ว
ปีกไก่ทอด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 
ช่วยผมเดี๋ยวผมช่วยคุณเอง นั่นแหละนั่นแหละเอ้ากูโดนแช่แข็งเฮ้ยคุณมึงทรยศกูเหรอ จ้านั่นแหละนั่นแหละนักวิ่งนักวิ่งกูยังเป็นนักวิ่ง โอ้ วิ่งแข็ง เฮ้ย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 
มาแล้วพี่
เฮ้ย นี่คือสภาพของ ตัวละครเรานะ เฮ้แม่งไม่ได้แดกข้าวเลยมึงให้กูวิ่งแล้วเหรอ เออนั่นแหละกูคิดไหม ทุกคนเราอ่ะเป็นอมตะนั่นแหละอมตะเรื่องความหญิงความอะไร ยกเว้นแบบเอาตัวรอด โอ้โหไอ้หนุ่มเรือชุดฟ้ามาเลยอันนี้พวกเราน้ำเงินพวกเราฝ่ายน้ำเงินพวกเราเป็นฝ่าย ไม่ผิด ส่วนพวกมันคือตำรวจ หาตะเวนของพวกโจร โอ้โห โอ้โหโอ้โหวิ่งวิ่งครับผมวิ่งอย่างเดียว ผมไม่รู้จัก ผมวิ่งอย่างเดียวครับผมวิ่งอย่างเดียววิ่งวนเป็นรอบ วิ่งวิ่งก่อนเพราะเผื่อเพราะว่ามันอะ มันตามพวกเราอยู่นี่แหละ แต่ว่าเราอะพอเราหันหลังใช่ไหมมันจะทำให้เราช้า แค่วิ่งอย่างเดียวครับวิ่งอย่างเดียวครับ
บาป
โอเคคุณวิ่งอย่างเดียว ถ้าเจออะไรอย่าวิ่งอย่างเดียว
สาม
อย่างเดียวถึงแม้จะเป็นสิ่งที่ คุณนั้นไม่รู้จัก แต่คุณ
ไอ้บอส
ต้อง หนีหนีอย่างเดียวโอ้ยเชี่ยโอ้ยแม่งเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่นะแม่งเอ้ย อ่ะ อย่างน้อยผมก็ไม่มีใครที่จะมาให้ผมช่วยละ โอ้ยชิวเลยเชดิเดอร์มั้ง ผมจะเรียกคำนี้ว่าเชดิเดอร์ทุกครั้งผมชิลเลอร์ ชิลเลอร์ ถูกต้องไหมเนาะ ไอเนี้ยไอด่านเนี้ยผมก็เห็นยูทูบเบอร์เขาทำกันเขาแบบนี้กันเขาแบบนี้มาก่อนแรกเลยแต่แบบนี้มันคือแบบจีน แบบคนจีนเลยจ้า แล้วทุกคนมันเป็นไอ้ฟ้าหมดเลยเหรอ แต่ก่อนต้องดูก่อนอ๋อคนใหม่เนี่ยคนใหม่นี่จะพูดถึงเลย อันนี้พวกมึงก็รอด คนที่ยังไม่รู้จักไอ้แบบเนี้ยก็เป็นคนผู้ชายคนนั้นแหละ มันดูเหมือนผู้ชายนะชายกับหญิงผสมกัน ก็เป็นไอ้หัวดำเฮ้ยไม่ใช่ คืออะไรวะก็จำไม่ได้แล้วก็น่าจะแบบ หมวกแดง หนูน้อยหมวกแดง มึงจะเอาละไหมกูขอเล่นคลาสสิกหน่อยคลาสสิกกูยังไม่ได้เล่นนะ มึงจะเลือกกันมาพระราชาหรือกูมงกุฎทำไมเหี้ยอะไรเนี่ย ชีวิตกูยังไม่ได้เป็นเลยแล้วคนที่เป็นนะแม่งก็ได้ดีใจแล้วก็วิ่งหนี4 คูณ 100 ล้าน โอ้ยกูว่าจะตื่นใจกูสลายทุกครั้งตอนที่กูเป็นชาวนา แล้วกูก็เคยเป็น มึงเอ้ยนี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจอยากให้นายอำเภอคนนี้ อ๋อ ผมไม่รู้ พระราชาจะมีทั้งหมดอยู่3 คน ไม่รู้นะ แบบมันใหญ่มาก แล้วมันดูกันทะลุได้ แต่มันมองยากอะ กูคิดไหมมันมองยากจริง แล้วมันพระราชามันอยู่ใกล้กันด้วย ซึ่งมันจะทำให้ผู้เล่นน่ะแตกแยก คือสับสนว่าจะเลือกมงกุฎไหนดี แต่มันแยก มันตกลงกันได้แค่เสี้ยววินาที ว่าพระราชามงกุฎไหนที่อยู่ใกล้เรามากที่สุดก็ได้ ก็วิ่งตามไปก่อนเลย เพราะมันก็จะมีโอกาสที่คนนั้นจะหนีได้ นำย้ำนะ 4 คน 5เดี๋ยวก่อนนะ 3 คนใช่ไหม ผมเห็นเป็น3 คน 4และคนที่วิ่งอยู่นี่คือ โอเคครับ เอ้า มึงไม่เห็นกูได้ไงเนี่ย โอ้ยไม่เงย โอ้โหแม่งอยู่คนเดียวแต่กูจับไม่เป็น กูจับไม่ทันแม่งเอ้ยแล้วมึงจะวิ่งมาฝูงประชาชนทำไมเนี่ย วิ่งฝูงประชาชนได้ครับ ผมไม่ว่า แต่ก็คือถามว่า ทำไปแล้วเพื่ออะไร แต่ผมก็เห็นเขาแล้วแหละ โอ้โห คนมันเยอะเกิน กูไม่เอานะ กูเดินเล่นดีกว่า อันนี้มันวิ่ง อันนี้มันวิ่งเล่น วิ่งเล่น แล้วตัวนี่คือสีหน้าตัวละครที่ผมนั้นได้ออกจากเกม เขาบอกเลย ทรมานมากจากการวิ่งนี้ โคตรเหนื่อย เดี๋ยว พักหน่อย พักตัวละครหน่อย ไม่ ตัวละครกูต้องยืนอยู่ตลอด จึงจะนั่งแต่ก็นั่งไม่ได้ โอ้ย พระราชากูอยากเคยเป็นเหลือเกิน แต่ผมเคยเป็นนะ แล้วก็วิ่งหนีพวกคนประชาชนได้ แต่วิ่งไม่ได้หรอก สุดท้ายก็โดนมันแย่ง บอกเลยว่ามันเป็นไปได้น้อยมากๆ เพราะพวกคนพระราชาแม่งมาสุ่มเว้ย แต่สุ่มแต่คนเก่งๆ คนเก่งๆวิ่งหนีเก่งๆ คนอะไรก็เก่งเก่งไปหมด ผมเห็นนะ โอ้โห พระราชา กูไม่เอาแล้วเหี้ย กูไม่เอาแล้ว กูไม่เอาแล้ว กูเอาเดิมพัน17 ล้านกัน เอาหมดเวลาแล้วใช่ไหม หมดเวลาแล้วใช่ไหม ขอ คราวนี้ผม วันนี้ จบคลิปเป็นเพียงแค่นี้แหละครับ จริงเราแค่เขาสิกันบลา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 สุดท้ายมันก็เลือกระเบิด และสุดท้ายก็เป็นระเบิด อ่ะ ราตรีสวัสดิ์ครับผม กูเลือกนี้ก่อน ราตรีสวัสดิ์ครับผม บ๊ายบายครับ